านไกลแม่นแท้บ่ว่าอายลงลายต้องหักปักใจเพียงสาวบ้านเกิน บ่เหมือนคำเว้าเมื่อพบกันเห็นอายทำเมินอยากแค่นอลงฮักสู่เงินผู้สาวบ้านเกินลงลมล่อลวง
โอ้บ่รู้
บ่าวบ้านเดียวกันมาเยย
จำบ่ได้
อับอาย
ลงหนูลงหมดเลย
ว่า โมเมาฮักบ่าวบ้านไกลบ่สนใจก็คอยเฝ้าห่วง สมดังว่าจะบ่าวบ้านนาเขาฝากมาทวงสาวบ้านเกินเจอเป็นบ้าห่วงนอนคือคำลวงของบ่าวบ้านไกล น้องยังคอยอายอยู่ทุก บอกเคย คำมันยันแต่อายนั้นละที่เปลี่ยนใจ ค่าดองบ่แพงให้มาขอแต่งไว้ไว้หากยันน้องเป็นของคนใหม่ที่ตัดสินใจเฝ้าไปสู่ขอ ถ้าอยากเป็นเคยไปบ้านเกินในแดนบอกเกลือ ที่ว่าสวงเหือจะได้เมื่อน้องจะเฝ้ารอ เกียมจิตเกียมใจ บอกผู้ใหญ่ของอายไปขอ น้องจะคอยมุ่งหวังตั้งต่ออายไปสู่ขอเป็นเคยบ้านเกิน เดี๋ยวให้ดูท่าพรสิทธิพี่เขาเคนค่ะ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะ
น้องยังคอยอายอยู่ทุกวัน บอกเคยลงเรื่องคำมันยันแต่อายนั้นละที่เปลี่ยนใจ ค่าดองบ่แพงขอเพียงขนมเอามาให้ที่ดาลาวหากยันน้องเป็นของคนใหม่นี่ตัดสินใจเฝ้าไปสู่ขอ ถ้าอยากเป็นเคย ในบ้านเกินในแดนบอกเกลือ นัดพบกันที่บุสวงเหือจะได้เมื่อน้องจะเฝ้ารอ เตรียมจิตเตรียมใจ บอกผู้ใหญ่ของอายไปขอ น้องจะคอยมุ่งหวังตั้งต่อ
ขอบคุณค่ะ
อายไปสู่ขอเป็นเคยบ้านเกิน ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวให้จิมมี่โซท่าเต้นใหม่นะคะเมื่อกี้เอาละมือหนึ่งสองสามเอาเลยนะคะ <laughs> คืออันเหมือนจินตนาการของน้องธิดาเรานะคะเหมือนเทเหมือนน้ำเฮบูบอยกำลังวิ่งนะคะ
มันอะไร
วิ่งไล่อะไรก็ไม่รู้ไล่หนูนะคะ
คือตะกะแตนตำเขานะไหม
แล้วก็วิ่งไล่หนูโอเค
อันแม่นตะกะแตนยังอยู่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยจะชี้ความไม่ไหน
ดีตัวเฮ็ดเป็นเนาะ
เอออย่าว่าให้ซิดพี่
มีคนบอกว่า ขอให้น้องธิดาลาวสักครั้งหนึ่งร้องเพลงลูกทุ่งจริง ๆ ให้ฟังหน่อย
จังไดเนาะบาดนี้ลูก
นักร้องบ้านนอกร้องได้บ้านนักร้องบ้านนอก
ได้แล้วได้แต่ท่อนฮุบค่ะ
ทางจังได
เออคิดก่อนนะ เออ
อย่าเล่นนะ
โอ้ยคือโดนมันบ่ฟังดอก
หนูฟังไม่ออก อะไรดีนะ
เอาเดี๋ยว
แม่เจี๊ยบพาร้องแม่เจี๊ยบพาร้อง
อุ้ยอะไรนะอันเพลงผักน้องนะคะอันไป
ฝากฟังอะไร
ผักน้องตัวที่มีจระเข้นะคะ
เพลงหยังล่ะบัดนี้ถามน้องมีจระเข้บัดนี้
อ๋อไอ้สาวทุ่งกระโจมทองครับ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่อีกอันนึงอ่ะอันผัก
ผู้ผ่าตาตาฝากน้องบ้างเด้อ
ที่เอา
โอ
โอ้
้
ย
ยอิหยังก็ฝากน้องมีแข
เพลงพุ่มพวงเพลงพุ่มพวง
ไปมีแขมองได้
อย่างจระเข้ละบ้าน
อ้าวหนูก็เห็นใน MV เนาะมีแข
มันคือเพลงหยังล่ะบัดนี้
เออ
สาวนา
สาวนาสั่งแฟน
สาวนาสั่งแฟน
อุ้ยสนีคิดว่าออกเนาะ
บอกฉันตัวเองตัวนี้
มันจะคล้องอะนะ
เว้าไปเอียงมีฮอดแขมีฮอดหยังไป
วายไผว่าหันวายไผวายเจ้าของ ไหว้เจ้าของ
หนูเห็นใน MV มันมีแขเนาะ
จระเข้พันมีอัน
ขออ่านด้วยนะคะแต่อ่านไม่เป็นหรอกยังไม่หนูบอกซื่อๆก็ดีใจแล้ว
ให้แม่เจี๊ยบลองซอย
ค่ะที่นี่สาวนาสั่งแฟนนะคะ หากมีเวลามาเยี่ยมมานาบ้างนะพี่นะ อย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินเป็นตังแล้วก็ยังไม่ได้ตัว ไปกินไข่ดาวสดๆขาวๆหอมๆฟุ้งๆอย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงบัวเจอสาวงามทรงอย่าไปลงตามหัวไปความ ระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลงมา ทีพ่อของพี่บนหา เมื่อไรพี่จะกลับบ้านมา ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม
หากพี่กลับมาคือผ้าตาตาฝาก
หากพี่เพชร สืบผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเกิดนะพี่อยาก
นะพี่หากมีเสื้อใหม่
อย่าพายงามกลับมายามน้ำใจ หากพามาได้
หาก
แต่อย่าให้ สวยเกิน หากพี่กลับมา
ผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเกอนะพี่อยากมีเสื้อใหม่
อย่าพายงามกลับมายามน้ำใจ หากพามาได้ แต่อย่าให้ สวยเกิน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกำลังใจที่มอบให้ภาษีวิไลเราด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ Super Thanks แล้วก็มาลัยน้ำใจแล้วก็ดาวทุกดวงด้วยนะคะ
มีบ่เพลงที่มันมีแขนำ
นี่ล่ะเพลงที่มีแข
ขอบคุณค่ะ
เพลงนี้ตอนนี้มีแขเนาะ
มันมีทอนใดนะที่มีแขน <laughs> ไม่เห็นมีแขนเลย
มีแขมีผักคุณน่ะ
มีใน MV ประเด็นใน MV มีแข
มีใน MV แล้วว่า อันสมัยตะกี้มันก็สิมีดอกผู้หญิงเล่นน้ำใส่ชุดว่ายน้ำมีขงมีแขนะสมัยตะกี้เออ
ขอบคุณซุปเปอร์แตงเด้อครับ
แบบนี้
สมัยแต่เจ้าน่ะรุ่นเจ้าบ่ใหญ่
เออ แต่ว่าเงินว่าธิดาลาวเกิดทันเหนียวเงินบ่
เอาก็ลูกเกิดก่อนแม่เอา
เนาะลูกเกิดก่อนแม่
ลูกเกิดก่อนแม่
เออ
แม่งามได้ลูกได้เดียวนี่
ยังว่าแม่ก็งามเด้อลูก เออ เอาจังได๋ก็สร้างเนาะหลานว่าแต่งามเนาะ กินดองซ่องบ่ ซ่องบ่ซ่องบ่ซ่องบ่ส่งบ่ว่าไงก่อน
เปลี่ยนจังหวะบ้างนะคะ กับกินดองซองบ่ให้นะคะ
ซ่องบ่ให้